ไปต่อกับโจทย์ประยุกต์นะคะลำดับเรขาคณิตข้อที่ 4 กันนะคะ ก็คือโจทย์บอกว่าชินเริ่มต้นทำงานด้วยเงินเดือน 15,000 บาทต่อเดือนนะคะ และเงินเดือนของเขาจะเพิ่มขึ้นปีละ 5% ของเงินเดือนใหม่ในปีก่อนหน้า จงหาว่าเมื่อสิ้นปีที่ 6 เนี่ยนะคะ ชินเนี่ยจะได้รับเงินเดือนแต่ละเดือนเท่าไหร่นะคะ ทีนี้นะคะก็แสดงว่าตอนนี้เราก็ลองมาวาดแบบข้อนี้อาจจะวาดภาพไม่ได้ ก็ลองมาวาดแบบกราฟดูว่าชินนะเงินเดือนของชินเนี่ยนะคะสตาร์ทเงินเดือนของเขาเนี่ยสตาร์ทอยู่ที่ 15,000 บาทใช่ไหม ทีนี้นะคะ ต่อเดือนแล้วก็เงินเดือนของเขาจะเพิ่มขึ้นปีละ 5% แสดงว่าเมื่อครบ 1 ปี เขาก็จะเพิ่มขึ้น 5% นะคะ เพิ่ม 5% เราอยากรู้ว่ากี่บาท เราก็เอา 15,000 คูณกับ 5% ก็คือ 5 ส่วนร้อย ทีนี้ก็จะคิดออกแล้วนะคะ ก็คือจะเหลือ 15,000 คูณ 5 ส่วนร้อย จะเหลือ 700 เท่าไหร่นะ 750 บาทนะคะ ปีนี้จะเพิ่มขึ้น 750 บาท แสดงว่าปกติชินเขาจะมีอยู่ 15,000 บาท บวกกับอีก 750 บาทนะคะ ก็จะเป็น 15,750 บาท นั่นเองนะคะ ทีนี้เขาพูดต่อว่า จงหาว่าเมื่อสิ้นปีที่ 6 แล้วชินจะได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ ก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆเลยจนครบปีที่ 6 แล้วก็ถามว่าแล้วจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ดังนั้นเราต้องมาทำการพิจารณาเหมือนเดิมเลยว่าแล้ว A1 คืออะไรนะคะ A1 คืออะไรนั่นเอง ซึ่ง A1 ของเราก็คืออย่าลืมว่ามันคือจุดสตาร์ทของเขา A1 พอครบ 1 ปีก็เป็น A2 ไปเรื่อยๆเลย ถ้าเกิดว่าครบ 1 ปีเป็น A2 ดังนั้นครบ 6 ปีก็ต้องเป็น A7 เขาถามเหมือนเดิมเลยนะคะว่า A7 เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะคะ ทีนี้โจทย์คล้ายๆกับเดิมๆที่เราเคยทำมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็แทนสูตรเลยจาก an เท่ากับ a1 r ยกกำลัง n ลบ1นะคะ ทีนี้ an ข้อนี้เราต้องการหา a7 นะคะ a7 เท่ากับ a1 a1 คืออะไร a1 ก็คือ 15,000 นะคะ คูณกับ r r ก็คือเอา r ยังไม่หา เดี๋ยวครูหา r ให้ตรงนี้ละกันแทรกๆเนาะ r คืออะไร r คือขวาหารซ้ายนะคะ ขวาของเราคือ 15,750 หารกับ 15,000 นั่นเองนะคะ อ่ะครูหารให้แป๊บหนึ่งนะ หารกับ 15,000 มันจะได้ 1.05 ดังนั้น r ของเราคือ 1.05 ยกกำลัง 7 ลบ 1 นะคะ ก็จะได้ว่า 15,000 นะคะ คูณ 1.05 ยกกำลัง 6 นั่นเอง พอเราคิดไปคิดมาเนี่ยนะคะ มันก็จะมีค่าประมาณ 21,000 บาท แสดงว่านะคะ แสดงว่าดังนั้นเมื่อนะคะ สิ้นปีที่ 6 นะคะ ชินจะได้รับเงินเดือนเท่าไหร่เอ่ย 20,000 ไม่ใช่ 21,000 นี่เมื่อกี้ 20,100 บาท โทษที 20,100 บาทนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ในปัจจุบันการขุดหาแร่สังกะสีลดน้อยลงร้อยละ 13 ของปริมาณแร่สังกะสีที่ขุดได้ในปีก่อนหน้านะคะ ถ้าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ขุดแร่สังกะสีได้ 39 ล้านบาทนะคะ นี่ปัจจุบันนะ เราต้องหาปัจจุบันก่อนนะ จงหามูลค่าของแร่สังกะสีที่จะขุดได้ในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ แสดงว่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องแบบ มานั่งวาดให้เห็นภาพก่อนว่าเริ่มต้นของมันตั้งต้นเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่นะคะ มันมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งเริ่มต้นเลยมันคือ 39 ล้านบาทถูกไหม แต่ทีเนี้ยพอเขาว่าในปัจจุบันขุดได้ลดลงร้อยละ 13 ของปีก่อนหน้า แสดงว่าถ้าปีถัดไปเนี่ยนะคะ ถ้าปีถัดไปเนี่ยมันจะลดลงร้อยละ 13 ใช่ไหม แสดงว่าปัจจุบันมี 39 เราอยากรู้ว่าลดลงไปเท่าไหร่ก็คูณ 13 ส่วนร้อย ร้อยละ 13 คูณ 13 ส่วนร้อยนะ ทีนี้นะคะ ก็จะหามานะ ก็ 39 คูณ 13 แล้วก็หาร 100 มันจะได้ 5.07 แสดงว่ามันลดลง 5.07 ล้านบาท จากเดิม 39 ลดลง 5.07 ก็จะเหลือ 33.93 ละในปีถัดไปหรือปีแรกที่ลดลง ต่อไปปีที่ 2 นะคะ ไปเรื่อยๆเลยจนถึงปีเท่าไหร่ จนถึงปีที่ 5 เขาอยากทราบว่าปีเนี้ยมูลค่าของแร่สังกะสีเนี่ยจะเท่าไหร่นั่นเอง แสดงว่าตอนนี้เมื่อเราหาปัจจุบันหรือจุดสตาร์ทได้แล้ว มันก็คือ A อะไร A1 ถ้าลดลงไปปีถัดไปก็คือผ่านไป 1 ปีก็ A2 นะคะ ถ้าผ่านไป 5 ปีก็เป็น A อะไร A6 นั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ก็ถามว่า A6 คืออะไรนั่นเอง เริ่มจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้พอถามว่า A6 คือเท่าไหร่ เราก็ต้องจากสูตรเลยเธอ จากสูตรคือ AN เท่ากับ A1R กำลัง n ลบ1นะคะ ซึ่ง AN ข้อนี้เราต้องการทราบว่า A6 เท่าไหร่ ถ้า A1 ของเราอ่ะคือ 39 ล้าน R ของเราเรายังไม่ทราบนะ ครูขอทด R ตรงนี้ให้เธอนิดนึงนะ R คือขวาหารซ้าย ขวาหารซ้าย เมื่อกี้คิดขวามาแล้วคือ 33.93 หารกับ 39 นะคะ มันได้ r เท่ากับ 0.87 นะคะ ยกกำลัง 6 ลบ 1 มันก็จะกลายเป็น 39 คูณ 0.87 ยกกำลัง 5 นั่นเอง ซึ่งมันก็จะมีค่าประมาณ 19 ล้าน4แสน นี่ก็ประมาณนี้ ก็คือ 19 ล้านจุด43 นั่นเองนะคะ ทีนี้ A6 ก็ได้แล้ว ก็จะประมาณนี้นะ ข้อที่ 5 นั่นเองนะ ใครไม่เข้าใจก็กลับไปดูซ้ำๆนะคะ ก็จะเห็นแพทเทิร์นของมันว่ามีวิธีการทำยังไง ใช้สูตรอะไร R หายังไง ถ้าเราจำแค่นี้ได้แล้วก็เข้าใจมันเนี่ย เราก็จะทำข้อสอบเกี่ยวกับโจทย์ประยุกต์ของลำดับเรขาคณิตได้ค่ะ